เหตุผลล่าสุดที่คุณซื้อบอร์ดเกมคืออะไรครับ ของผมอันนั้นก็คือมันไม่มีใครยอมขายมือสองให้ผมสักทีเว้ย ซึ่งเกมนี้ผมก็คือ Lastlight นะครับ ก็ผมเห็นครั้งแรกก็คือที่ร้าน Bewitch นะครับ เอาไปลงเพจเขาว่าเป็นเกมแนว โฟร์ เอ็กซ์ เนาะ แนวแบบ explore expand exterminate exploit ทรัพยากรที่เป็นแนวที่ผมชอบเนี่ย เป็นแบบแบบ light เล่นเร็วๆประมาณชั่วโมงเนี่ย ลงในเพจเออแล้วก็เราก็จำชื่อไว้เว้ย แต่ไม่ได้คิดอะไรมากนะแล้วนี้ก็ตอนแรกมีโพสต์ขายมือสอง เราก็เลยลงไปซื้อรับนะ แต่ปรากฏว่าพอคุยหลังไมค์เขาบอกว่าขายคนอื่นไปแล้วจ้า แล้วเขาบอกเฮ้ยเป็นแฟนเพจเราด้วยว่าอยากขายให้พี่มากเลยแต่พี่มาช้าไป ก็โอเคช่วยไม่ได้ไซโยนาระไป ผ่านไปประมาณสองอาทิตย์เว้ย มาอีกกล่องมาอีกกล่อง ก็ซื้อเหมือนกัน ทักไปเลย สนใจครับ inbox รับไป ปรากฏว่าไม่ทันครับ มีคนคิวก่อนหน้าผมไปแล้ว พูดเหมือนกันด้วยเลยนะ อยากขายให้พี่มากเลยค่ะ แต่พี่มาช้าไปจริงๆ เราก็เลย อืมกระดาษโคตรเยอะ จริงถ้าถามว่าทำไมสนใจเกมนี้แต่แรกนะ ก็เอ่อเขาบอกว่ามันเป็น fast pacing เนาะเอ่อ โฟร์ เอ็กซ์ เกมนะครับ อืม แต่ว่าก็จริงๆ ตอนแรกไม่สนใจมากหรอกแต่ว่าโอ๊ยอะไรเนี่ย มันมี มันมีรูรูว่างเพียบเลยว่ะ นี่คือตัวเสริมเหรอหมายถึงว่า เข้าใจว่าใส่ตัวเสริมได้นะ เออเออ แต่กล่องมันใหญ่โตมาก <laughs> เหี้ยมีแต่อากาศไอ้สัตว์เอ้ยอ่า แล้วแล้วเกมมันแบบ เกมมันมีแค่นี้เลยเหรอหมายถึงว่า คอนเทนต์มันดูโล่งๆนะ เออ ก็ เดี๋ยวเป็นไงให้ว่ากัน Custom Dice เอ่อ Tech Tree นะครับ อันนี้ไม่รู้ อือฮึนี่คือแบบ Tech Tech Tree เนาะ ก็น้อยน้อยกว่าที่คิดนะ จริงๆ แอบแอบรู้สึกว่ามันมีแค่นี้เองวะ เออ ไม่ อันนี้อันนี้เป็นการ action การ action เกมมันใช้ action ทำพร้อมกัน อ่า อันนี้คือ Tech อืมตัวนี้ดูดูดูน่าจะโมยานเยอะนะ <laughs> อบเชยลูก ครับก็เดี๋ยว มาดูกันแล้วกันนะว่ามันเป็นยังไงทีหลังนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง โอเค ทีนี้ ถามว่าเกมสนุกไหมผม happy นะ happy ในฐานะเกม โฟร์ เอ็กซ์ หนึ่งชั่วโมงนะครับชั่วโมงครึ่งประมาณเนี้ยคือเกมมันเป็นเกมที่เราให้ทำ action แบบว่าเล่นการ์ดพร้อมๆกันคว่ำ action ได้ไหมหนึ่งสองสามเปิดพร้อมกันแล้วก็ต่างคนต่างทำ action คือ action มันก็มีอะไรนะก็เอาเก็บทรัพยากรทรัพยากรมาสร้างของแล้วก็เดินยานอะไรเงี้ยแต่ว่าเกมนี้มันเหมือนกับว่า action ที่ใช้โจมเดินกับโจมตีมัน action เดียวกันเฉพาะ action โจมตีเนี่ยที่ต้องรอทุกคนเออว่าให้ทำตาม turn order นะครับเพื่อว่าจะได้แบบว่าเออมีผลในการต่อสู้ แล้วเกมการต่อสู้มันไวเพราะว่าโจมตีเดินไปโจมตีแล้วก็ resolve ผลเลยฝ่ายรับไม่ต้องทำอะไร เกมมันเร็วเร็วมากทำพร้อมกันเดินพร้อมกัน แล้วก็ไอ้กิมมิคที่น่าสนใจคือแผนที่ตรงกลางมันจะหมุนหมุนเรื่อยๆเรื่อยๆเว้ยแปลว่าเอ่อตอนที่เราจะเอายานไปเอ่อหลบหรือเดินอะไรเงี้ยแผนที่มันจะไม่อยู่นิ่งอือฮึ ก็เป็นเกมที่สนุกครับเล่นเพลินๆสำหรับเกม ชั่วโมงชั่วโมงครึ่งเนี่ยผม happy นะ แล้วเพื่อนๆเคยซื้อเกมด้วยเหตุผลประหลาดๆอะไรบ้างนะก็ลองเล่าฟังดูนะครับ